เมื่อวานเนี่ยมันมีทวิตน่าสนใจนะครับทวิตหนึ่งแล้วกันของเรื่องของการแก้เงินเฟ้อนะครับโดยคุณ เกรนวิลนะครับ Roch Decters นะครับ CFA มีการออกมาบอกว่า the US dollar is losing reserve currency status นะครับมีการพูดคุยอย่างกว้างขวางนะครับเรื่องของการที่ดอลลาร์เนี่ยเริ่มสูญเสีย status หรือสถานะการเป็น reserve ของโลก ปกติเนี่ยเราจะได้ยินแต่เราก็จะได้ยินไม่หนาหูขนาดนี้เราจะไม่ได้ยินแบบว่าพูดกันโจ๋งครึ่มขนาดนี้แล้วก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มัน obvious ขนาดนี้มาก่อนทำไมผมคิดอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละประเด็นนะครับHere's what you should know นะเขาไล่ไปเรื่อยประเด็นมันเนื้ออยู่ตรงที่คุณคนนี้โพสต์ออกแต่ประเด็นอยู่ที่คุณอีลอน มัสก์เนี่ยมาเติมนะฮะอีลอน มัสก์มาเติมครับ serious issue นะครับเอาจริงๆนะมันเป็น issue ที่มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้าง serious เลยนะในความคิดของคุณอีลอนเนี่ย US policy นะครับนโยบายของ US เนี่ย has been too heavy handed มันหนักเกินไปมันถูก handle หนักเกินไปนะครับ make countries want to ditch dollar และสุดท้ายเนี่ยทำให้ประเทศเนี่ยต่างๆเนี่ยอยากจะ ditch dollar นะ countries เติม s ก็คือประเทศทุกประเทศนะอยากจะ ditch dollar ditch ในที่นี้ก็คือเททิ้งนะเทดอลลาร์ทิ้งนโยบายที่มันหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงเกินไปของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผลเลยนะที่ทำให้คนอยากจะเทดอลลาร์ทิ้งนะกูจะไม่อยากถือแล้วกูเบื่อนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเขาบอกว่าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็มาตอบนะบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างเป็น serious issue เลยนะ US policy has been too heavy handed ก็คือแบบโคตรจัดหนักจัดเต็มเลยนโยบายที่ผ่านมามันทำเอาให้ทุกอย่างเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยอยากจะเทดอลลาร์ทิ้งสุดท้ายไปดูข้างล่างนะ combined with excess government spending นะครับ which forces other country to absorb significant part of our inflation นี่เลยประโยคที่เด็ดที่อีลอนตอบเลยเอาจริงๆนะไอสิ่งที่รัฐบาลทำกันอยู่ตอนนี้สุดท้ายเนี่ยมันไปส่งผลทำให้ประเทศที่ถือดอลลาร์นะมันไม่ได้ส่งผลให้ประเทศเราอย่างเดียวมันไปส่งผลให้กับประเทศที่เขาใช้ดอลลาร์ด้วยเนี่ยเกิด inflation ไป absorb part of inflation ก็คือส่งออกเงินเฟ้อไปให้ชาวบ้านชาวช่องที่ใช้ดอลลาร์เนี่ยโดน absorb ไปด้วยนะครับความลำบากใจก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะที่วันนี้จะชวนคุยกันประเด็นก็คือเราเกิด inflation และที่ผมตั้งหัวข้อวันนี้ไว้นะว่าเงินเฟ้อรอบนี้จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาก็เพราะเหตุผลนี้แหละเพราะเราไม่เคยเห็นปกติเงินเฟ้อก่อนหน้านี้เนี่ยอเมริกาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดเอาจริงๆนะก็ส่งออกเงินเฟ้อให้ชาวบ้านถือให้ชาวบ้านเขาโดนไปแล้วก็ absorb part of inflation ไปชาวบ้านก็คือต้อง absorb ไปบางส่วนนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีใครบ่นก่อนหน้านี้ไม่มีใครบ่นนะเหมือนเวลาเราไปกินข้าวเพื่อนใช่ไหมมื้อไหนแพงอะเราไม่ยอมจ่ายแต่เราก็จะไปเลี้ยงมื้อถูกๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็ แล้วพอเราทำบ่อยเข้าอะทำบ่อยเข้าบ่อยแรกๆเพื่อนก็ไม่บ่นเว้ยหลังๆทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าพอเวลา มื้อนี้ตาคิวเพื่อนจะเลี้ยงปั๊บแหมมึงเชียร์มื้อแพงเลยพอตัวเองมื้อนี้ตัวเองเลี้ยงก็เอาแบบถูกๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่ละเพื่อนเริ่มบ่นละเพื่อนเริ่มรู้สึกว่าเอาเปรียบว่ะทำไมกูโดนพอเวลาตาเราเราก็โดนเยอะเลยนะอันนี้ก็โดนน้อยนะครับก็มันก็เริ่มเป็นการแบ่งภาระให้คนอื่น ก็เปรียบเทียบกับครั้งนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะพิมพ์ระดับหนึ่งเยอะแหละแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับครั้งนี้มันดันเลือกร้านอาหารที่แบบ แพงเกินนะแพงแบบ กินแบบพระกระโดดกำแพงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้แบบมื้อแพงๆเลยเพราะว่ากินแพงๆแบบเนี้ย เพื่อนเริ่มบ่นละเพราะเพื่อนเริ่มช่วยจ่ายไม่ไหวเว้ยโอเคมื้อเนี้ยมันจะแบบ ทำไมมันเลือกแพงจังวะเนี่ยอันนี้คือสำคัญนะครับงั้นการพิมพ์เงินครั้งนี้มันโหดเกินไป นโยบายมันหนักหนาเกินไปมันหนักตั้งแต่ตอนพิมพ์เงินละนะครับผมเห็นการใช้นโยบายหนักๆคือคุณเจโรมเนี่ยดูเหมือนจะนิ่งๆเหมือน จะสุขุมก็สุขุมนะแต่ นโยบายที่เขาใช้เอางี้ดีกว่า เขา extreme มากนะเขาเป็นคน extreme มากเลยนะการกล้าพิมพ์เงินเยอะขนาดนั้นในช่วงโควิดแบบนั้นอ่ะคือเป็นการประเมินสถานการณ์ที่พลาดอย่างรุนแรง และสุดท้ายเนี่ยมีคนเตือนเขาเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแบบหนักๆ 0.75% ที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยแต่เขากล้าทำนะเขากล้าทำในสิ่งที่ ประธานเฟดท่านอื่นก่อนหน้านี้ไม่กล้าทำต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงพอสมควรนะถึงจะเห็นหน้าแบบนั้นก็ตาม โดนทั้งอลิซาเบธวอร์เรนโดนทั้งปาคองเกรสลุยขนาดไหนเนี่ยเขายังเดินหน้าอัดต่อในนโยบายของเขาซึ่ง ผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะครับเรื่องของการเห็นด้วยกับอีลอนในมุมนี้ว่าจัดหนักเกินไปพอจัดหนักมากๆเนี่ยมันเริ่มมีประเทศไม่เอาแล้วไง คุณพิมพ์มาเยอะขนาดนี้คุณให้เรา absorb เนี่ยนะ ก็อันนั้นนำไปสู่เรื่องที่2นะครับเรื่องที่2เนี่ยเราจะเริ่มเห็นข่าวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบราซิลจีนนะครับ strike trade deal นะครับ agreement with ditch dollar สหรัฐนะครับเราเริ่มเห็นบราซิลไม่เอาละจีนไม่เอาละกูไม่ละไม่ถือดอลลาร์ละขายบอลทิ้งจีนนี่เทบอลทิ้งกว่าแบบเกินครึ่งไปเลยนะจาก 2.2 แบบ 2.2 trillion นะคือถือเยอะขนาดนั้นนะเคยถือ peak ๆเนี่ยจีนเคยถือบอลสหรัฐ 2.2 trillion ตอนนี้เหลือไม่ถึง trillion แล้วน่าจะ 0.8 มั้งถ้าจำไม่ผิด คือน้อยมากนะน้อยลงไปเยอะแล้วกันนะถึงมาบอกว่า 0.8 ก็ยังเยอะอยู่พี่บิ๊กแต่มันเทียบกับสมัยก่อนที่ถือมันลำบากนะก็เห็นชัดเจนว่าทิศทางของการเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแบบชัดมากนะผมถึงตั้งหัวข้อวันนี้เลยบอกว่าเงินเฟ้อมันรอบนี้มันจะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับเงินเฟ้อรอบนี้ มันคือการเมืองชัดเจนนะฮะแล้ว ก็นำทุกอย่างมันแตกขั้วกันต่อไปเพราะพวกคุณก็ยังทะเลาะกันทำ trade war กันอยู่งั้นเราเริ่มเห็นสัญญาณของการ คนไม่เอาดอลลาร์ ประเทศต่างๆไม่เอาดอลลาร์คุณเอาเปรียบเราคุณให้เราถือคุณให้เรา absorb ที่ผ่านมาเราก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่โง่แต่ว่า ก็ยอมยอมหยวนหยวนไปเพราะว่าคุณแบบก็เป็นมหาอำนาจนะแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ววันนี้คุณก็มากีดกันการค้าด้วยจีนไม่เอาบราซิลไม่เอานะครับแล้วก็เราเริ่มเห็นสัญญาณต่อนะครับนอกจากจีนไม่เอาบราซิลไม่เอาแล้วเนี่ยเคนยาเองเนี่ยก็ไม่เอานะครับล่าสุดเนี่ยเคนยาเนี่ยก็ดูเหมือนจะuse KSH นะฮะ to buy oil from Saudi Arabia เรียบร้อยแล้วนะฮะเคนยาเนี่ยไม่ยอมใช้ดอลลาร์นะ เนี่ยเห็นไหมไม่ยอมใช้ดอลลาร์ในการซื้อน้ำมันจากซาอุ as the world turn away from US dollar นี่ไม่ได้คิดไปเองนะและนี่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาเล็กๆนะหลายคนจะมองว่า มันพี่บิ๊กดอลลาร์มันแข็งแกร่งจะตายมันบ้าเปล่าเรากำลังสร้าง FUD กันอยู่เปล่าพี่บิ๊กเราไปอ่านข่าวอะไรที่มันสร้าง FUD หรือเปล่านี่ผมไม่ได้สร้างแต่ว่าทุกๆสื่อหลายๆสื่อผมเริ่มเห็นนาฮูแล้วผมก็ไม่ได้โมเมขึ้นมาด้วยนะนี่ก็มีข่าวหลายๆคนก็เริ่มเขียนนี่ข่าวก็เพิ่งมาเมื่อวานเองเมื่อวานซืนเองที่ผมเห็นมาสักพักแล้วเคนยาเนี่ยก็ ไม่ซื้อนะฮะกระแสมันเริ่มจุดติดไง รัสเซีย ซื้อน้ำมันนะ <laughs> ก็ซื้อน้ำมันผ่านใครครับซื้อน้ำมันผ่านเนี่ยแหละผ่าน ซื้อน้ำมันผ่านไม่ใช่รัสเซียซื้อน้ำมันนะจีนเนี่ยซื้อน้ำมันผ่านรัสเซียนะแล้วก็ใช้หยวนเรียบร้อยแล้วนะซื้อผ่านหยวน ก็เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับเราไม่เคยเห็นการหลุดจากการใช้ดอลลาร์ปกติการซื้อขายระหว่างประเทศยังไงก็ต้องดอลลาร์ยังไงก็ต้องดอลลาร์นะครับแต่จุดเล็กๆที่เริ่มกันหลายๆจุดแบบนี้มันจะลามไปสู่จุดใหญ่หรือเปล่านะครับแล้วลามเวลามันลามพวกนี้มันลามเร็วมากนะเพื่อนๆหลายๆสื่อเนี่ยที่ผมรวบรวมมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นเองเกิดจากเนี่ยเกิดเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ประเทศหลายๆประเทศเริ่มไม่เอาดอลลาร์แล้วจริงๆนะครับเคนยาเริ่ม step away